ความอ่อนเพลียจากการสูญเสียเกลือแร่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ทำ IF นะคะก็ต้องคอยเช็คดูด้วยว่าเราเพลียไปไหมนะยิ่งถ้าเกิดว่ากรดคาร์บต่ำมากๆเนี่ยร่างกายดึงเอาไกลโคเจนมาใช้แบบภายในเวลาสั้นๆมันก็จะยิ่งเสียเกลือแร่ได้ไวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเสริมเกลือแร่เข้าไปนะเกลือแร่ที่ขาดง่ายๆเลยอย่างเช่น เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องของ IF มีเรื่องควรระวัง 3 ข้อต่อไปนี้นะคะ 1. นะคะเวลาที่เราทำ IF เนี่ยเราจะมีภาวะขาดน้ำได้ง่าย เหตุผลก็คือว่าในการทำ IF หรือการเว้นช่วงการกินเนี่ยนะร่างกายมันจำเป็นที่จะต้องดึงเอาพลังงานเก่าที่สะสมไว้เนี่ยออกมาใช้ ซึ่งพลังงานที่สะสมไว้ที่ร่างกายมันจะเรียงลำดับการดึงนะไม่ต้องกังวลค่ะร่างกายเขาฉลาดมากนะคะเวลาเขาดึงเขาจะดึงน้ำตาลออกมาก่อนน้ำตาลที่เก็บสะสมในร่างกายเวลาที่เรากินเยอะเรากินแล้วใช้พลังงานไม่หมดมันจะสะสมในรูปแบบที่ชื่อว่าไกลโคเจนเป็นน้ำตาลที่สะสมอยู่ในตับกับในกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นเวลาที่ดึงเอาไกลโคเจนออกมาใช้ก็คือร่างกายก็จะได้เป็นน้ำตาลออกมาใช้ประเด็นก็คือว่าเมื่อดึงไกลโคเจนออกมานะปกติแล้วเนี่ยไกลโคเจนมันจะเกาะกับน้ำ3โมเลกุลเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ร่างกายเอาไกลโคเจนออกมาใช้เป็นน้ำตาลเราก็จะสูญเสียน้ำออกไปจากร่างกายมันเป็นน้ำส่วนเกินประเด็นก็คือเราจะมีโอกาส dehydrate นะเสียน้ำได้ง่ายเพราะฉะนั้นข้อควรระวังข้อที่1ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อชดเชยน้ำที่มันเสียออกไปอย่างน้อยก็คือต้อง2ลิตรนะคะต่อวันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ออกกำลังกายวันละชั่วโมงหรือออกกำลังกายหนักก็ต้องดื่มน้ำให้มากกว่านั้นข้อที่2นะข้อที่ควรระวังก็คือว่านอกจากเราจะขาดน้ำแล้วนะเราควรกินน้ำให้เพียงพอนะข้อที่2คือเวลาน้ำมันออกจากร่างกายมันไม่ได้ออกมาเป็น pure H2O นะไม่ใช่นะแต่เวลาที่ร่างกายเสียน้ำพวกเราลองนึกถึงแบบเหงื่อออกไปฉี่หรือน้ำลายหรือแบบน้ำต่างๆที่ออกมามันพาเอาวิตามินเกลือแร่ออกมาด้วยนะจ๊ะโดยเฉพาะเกลือแร่นะคะร่างกายจะสูญเสียเกลือแร่ด้วยนะเพราะฉะนั้นข้อควรระวังข้อที่2ก็คือระวังเรื่องของความอ่อนเพลียจากการสูญเสียเกลือแร่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ทำ IF นะคะก็ต้องคอยเช็คดูด้วยว่าเราเพลียไปไหมนะยิ่งถ้าเกิดว่ากรดคาร์บต่ำมากๆเนี่ยร่างกายดึงเอาไกลโคเจนมาใช้แบบภายในเวลาสั้นๆมันก็จะยิ่งเสียเกลือแร่ได้ไวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเสริมเกลือแร่เข้าไปนะเกลือแร่ที่ขาดง่ายๆเลยอย่างเช่นแมกนีเซียมเธอก็จะเป็นตะคริวที่น่องอย่างเงี้ยหรือว่าเพลียรู้สึกอยากจะนอนพักตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีอะไรอีกโพแทสเซียมอาจจะต้องใช้แบบเครื่องดื่มกินอันนี้เกลือชมพูกินก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือระหว่างวันนะคะอาจจะต้องแบบดื่มชาเขียวก็ดีเพราะว่าชาเขียวก็จะเป็นในกลุ่มของสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเราก็กินชาเขียว ร่วมกันกับเรื่องของเกลือแร่ต่างๆนะคะพวกนี้นะข้อที่ 3 ก็คือคนท้องนะคะถามว่าคนท้องทำ IF ได้ไหมนะคะคือจะบอกว่าคนท้องเนี่ยเขาก็จะหิวบ่อยเพราะฉะนั้นในช่วงท้องเอาจริงๆก็คือไม่เหมาะที่จะทำ IF โดยเฉพาะในช่วง 3 เดือนแรกที่กินอ้วกกินอ้วกแบบนั้นนะไม่ต้องทำนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายเริ่มเสถียรก็การกินเป็นมื้อมื้อก็คือ 4-4-12 นั่นแหละสามารถทำได้นะคะถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้มีผล ในเรื่องของแบบคลื่นไส้อาเจียนกินไม่ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะต้องสังเกตว่าถ้าตัวเองยังกินได้น้อยแล้วก็มาเว้นช่วงการกินอีกมันก็จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เพราะว่าคนท้องต้องการสารอาหารให้เด็กเพราะฉะนั้นก็คือควรเตรียมสารอาหารเนี่ยเช่นโปรตีนแคลเซียมเนี่ยที่คนท้องจะต้องกินใช่ไหมแล้วก็แบบดื่มน้ำให้เพียงพออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องกิน3มื้อกินได้สำหรับคนที่ปกตินะแนะนำในคนท้องก็ควรที่จะกินให้จบเป็นมื้อๆเพื่อป้องกัน GDM ก็คือภาวะเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์นะคะเพราะฉะนั้นก็คือในคนท้องนะถ้าให้คำแนะนำรวมๆก็คือไม่เหมาะที่จะทำ IF เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นแบบข้อแนะนำโอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะตอนเวลาดีประมาณ 2 ทุ่มแบบนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ